แม่จ๋า ว่าไงลูก คุณครูบอกว่าเปิดเทอมแล้วให้ตัดผมสั้นแล้วก็ไว้ผมสีดำ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่พาไปนะลูกนะ แต่ร้านทำผมร้านนี้มันแพงนะแม่ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเดี๋ยวแม่จะขอเขาทำงานแลกกับค่าตัดผม สวัสดีค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะร้านของเราปิดให้บริการแล้วค่ะ เอ้าทำไมล่ะจ๊ะหนู ป้าพาลูกมาตัดผมอ่ะช่วยตัดผมให้ลูกของป้าหน่อยได้ไหม ป้าคะหนูต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าแม่ของหนูเขาปิดร้านแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะเงินป้าเอาไปตัดร้านอื่นนะคะเอ้ยแล้วชุดของลูกป้าเนี่ยเก่าเก่าเอาไปซื้อชุดใหม่ซะนะคะ ขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวย ลูกจ๊ะเราจะรับเงินเขาแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมล่ะคะแม่เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย เราสบายไปได้หลายวันเลยนะคะและที่สำคัญหนูเอาไปซื้อชุดใหม่ใส่ได้ด้วยอะ แต่ลูกจ๊ะ แม่ไม่ใช่ขอทานนะ แล้วลูกก็ไม่ใช่ขอทานด้วย เฮ้ยแต่ว่าเราจนนะคะ ไม่ได้ คนจนแบบเราก็มีศักดิ์ศรีนะลูกเราต้องเอาเงินไปคืนเขา คุณคะ ฉันเอาเงินมาคืนค่ะ อะไรนะคะ ทำไมอ่ะทำไมคุณถึงไม่ต้องการเงินของฉันล่ะคะ แม่คะหนูให้เงินป้าเขาไปแต่ทำไมป้าเขาจะเอามาคืน ขอโทษด้วยนะคะ ฉันขอทำงานแลกเงินได้ไหม พอดีว่าเราสองคนไม่ใช่ขอทานน่ะ นี่จ้าตุ๊กตาเอาไปสิจ้า ว้าวพี่สาวใจดีจังเลยขอบคุณนะคะ เฮ้ย จนแล้วก็หยิ่ง ดูลูกเธอสิ เห็นไหมได้ของแล้วก็มีความสุขเธอไม่ต้องการให้ลูกเธอมีความสุขเหรอ รับไปเถอะน่าเงินแค่เล็กๆน้อยๆเองอะ แต่เงินพวกนี้ มันไม่ แม่คะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมรับเงินของเรานั่นน่ะสิลูกแม่ก็งงเหมือนกันเนี่ย แม่คะเมื่อไหร่เราจะมีเงินเหมือนเขาสักทีหนูอยากจะมีผมสวยๆแบบนี้ แม่คะแม่ซื้อชุดแบบนั้นให้หนูได้ไหม ลูกจ๊ะเราไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอก ถ้าเกิดว่าป้าอยากให้ลูกป้ามีความสุขมาอยู่กับหนูก็ได้นะคะ แม่คะหนูอยากมีน้องอะ ได้สิจ๊ะลูก คุณคะ สนใจเอาลูกมาฝากฉันเลี้ยงไหมพอดีว่าฉันใจดีนะคะ ไม่ได้หรอกค่ะฉันอยากให้ลูกอยู่กับฉัน ตายแล้วชุดนี้พอดีกับหนูเลยนะจ๊ะแม่คะป้าเขาให้ชุดหนูด้วยอะแม่คะแม่เอาเงินมาทำไมอะแม่ก็จะเอาเงินจ่ายค่าชุดเขาไงลูกไม่ต้องหรอกค่ะป้าเขาบอกว่าให้หนูไปกินฟรีอยู่ฟรีที่บ้านเขาอะแม่ไม่ต้องห่วงนะคะต่อไปนี้แม่จะได้สบายไม่ต้องหาเงินมาให้หนูแล้วลูกจ๊ะอย่าเพิ่งไปสิลูกแม่คะถ้าเกิดว่าแม่คิดถึงหนูก็มาเยี่ยมหนูได้นะไม่นะลูกเราจะแยกกันอยู่แบบนี้ไม่ได้อะอย่าทำแบบนี้เลยลูกรักกลับมาหาแม่ก่อนลูกไม่ไม่ลูกอย่าทำแบบนี้อย่าทิ้งแม่ไปสิลูกลูกรักป้าคะต่อไปนี้เรียกแม่นะจ๊ะทำยังไงดีอะลูกของฉันตอนนี้ย้ายไปอยู่กับพวกคนรวยแล้วฉันควรจะให้ลูกอยู่แบบสุขสบายหรือว่าจะไปดึงตัวลูกกลับมาแล้วมาลำบากกับฉันดีนะคนเป็นแม่ก็อยากจะให้ลูกสบายลูกดูมีความสุขจังเลยแม่จ๋าฉันคงไม่ดีพอที่จะเป็นแม่ใครหรอกลูกสบายแบบนี้แม่ก็ดีใจเฮ้ยแย่แล้วเขาเห็นเราหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมีอะไรแวบๆไปเลยนะชิวพี่จ๋าตุ๊กตาตัวนี้สวยจังนี่อย่าไปยืนตรงนั้นสิหนูก็แค่คิดถึงแม่จะคิดถึงอะไรแม่ของเธออยู่นี่ลูกรักแม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกันแต่แม่ก็อยากให้ลูกมีความสุขแม่จะนอนข้างบ้านลูกตรงนี้นะถึงแม้แม่จะจนแต่แม่ก็จะคอยดูแลลูกอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแม่เตรียมเต็นท์กับถุงนอนมาแล้วฝันดีนะลูกขอให้ลูกแม่มีความสุขตลอดไปนะลูกแม่ลูกแม่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> นั่นมันนั่นมันอะไรทำยังไงดีคะแม่ เอ้ยแม่ไม่รู้เอ้ยหยุดมันทีได้ไหมเนี่ยแม่คะพวกมันเอาเงินบ้านเราไปหมดเลย
ไอ้นี่มันเงินของพวกฉัน เธอติดหนี้ฉันเมื่อประมาณร้อยปีที่แล้ว
บ้าหรือเปล่า แม่คะย้ายบ้านกันเถอะค่ะ ทุกคนดูตรงนั้นดิ อยู่ดีๆก็มีผู้ชายสามสี่คนมายึดบ้าน แล้วก็ แม่กับลูกแล้วลูกของพี่เขาจะอยู่ยังไงอะ พี่จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะทุกคนพี่ต้องจัดการ นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมพวกนายถึงได้มารังควานครอบครัวนี้
เฮ้ยแกเป็นใครนะฮะไม่เกี่ยวก็ถอยไป
ตายแล้ว นี่ทำไมต้องใช้กำลังแบบนี้ด้วยอะ
เฮ้ยทำไมนายทำแบบนั้นน่ะ ยายขอทานนี่มันมาขวางทางฉันก็ต้องจัดการดิเพื่อน
แม่คะแม่ ทำไมถึงทำกับแม่หนูแบบนี้ แม่คะหนูขอโทษหนูไม่น่าปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวแม่ยังไม่ตาย ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษ ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษน่ะ ต่อไปนี้ฉันขอคืนลูกให้เธอนะ ไม่เป็นไรนะลูก อยู่กับแม่นะ ถึงเราจะจน แต่เราก็มีความสุขได้นะ นี่จ้ะไอศครีมที่ลูกชอบ ขอบคุณนะคะแม่หนูรักแม่นะ แม่คะดูตรงนั้นสิเขากำลังถูกรังแก ผู้หญิงคนนั้นคือผู้มีพระคุณกับเรา
รอแม่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ขอไปล้างแค้นแทนผู้หญิงคนนั้นก่อนเฮ้ยนายอ่ะทำไมถึงมาป่วนแบบนี้เนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเธอเป็นใครเนี่ย